ก่อน ท่านนะ ก็เป็นวันหนึ่งแล้วนะ ธันวาคมละ นับ นับถอยหลังใช่ไหมครับจะสิ้นปีละ สามสิบวันใช่ไหมก็จะ สิ้นปี ปีนี้เป็นปีอะไร ปีหนูใช่ไหม นับถอยหลัง หน้าก็เป็นปีบัวใช่ไหม <coughs> ว่าการ สร้างบารมีตอนนี้ก็ต้อง ทุกวัน ทำทุกวันแล้วก็ต้อง ลืมใช่ไหมลืมทุกวัน เรียกว่ากรรม กรรมดีกุศลกรรมกรรมดี ส่วน ตรงกันข้ามก็คืออกุศลกรรมก็คือกรรมชั่ว ไอ้คำที่เราพูดกันเนี่ยกรรมกรรมกรรมเนี่ยที่จริงมัน การกระทำ ก็คือการ การกระทำความดีของเราเนี่ยเราก็ต้องเริ่ม โดยเฉพาะ เราเนี่ยกำลัง สร้าง ใช่ไหมครับซึ่งพระอาจารย์ท่านก็จะ นำมาอัปเดต โยมป้าโยมพี่ได้ ทราบ เรื่อยๆระยะระยะ ความ ความคืบหน้าของการสร้างวัดซึ่งตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับ ที่เราเห็นกันใน Facebook ใน ไลน์ ที่พระอาจารย์ท่านแจ้งไว้ ก็ ขึ้นแอร์แล้วหน้าต่างก็เปลี่ยนใหม่แล้ว วันนั้น วันนั้นป้าเชยก็ไปดูแล้วใช่ไหมครับล่าสุดก็คืบหน้าไปไกลเดี๋ยวอาจารย์ท่านก็จะมา อัปเดต ให้ฟังเรื่อยๆ สำหรับวันนี้หลวงพี่ก็จะมี ธรรมะ ธรรมะสั้นๆมา เล่าสู่ว่าโยมพี่ฟังเป็นเกี่ยวกับกรรม ก็คือ กรรม คำว่ากรรมเนี่ยมันมีสองอย่างนะอกุศลกรรมก็คือกรรมดีก็คือ ทำความดีกายวาจาใจเราทำแต่ใน ส่วนตรงกันข้ามก็คือ อกุศลกรรมก็คือกรรมที่ไม่ดี ครับ ซึ่งวันนี้ก็มีกรรม เรื่องกรรมติดจรวด กรรมติดจรวด ครั้งที่แล้วที่เล่าไปนี่ก็เป็นเรื่องของ นายพราน นายพรานล่าเนื้อ ที่บอกว่า ตอนกลางคืนนี่เอากับเอากับดักไปวางไว้ กับดักไปวางไว้ เพื่อที่จะให้สัตว์มันมาติดกับ เป็นนายพราน แล้วก็มีอยู่คราวนึงก็ พระท่านมาธุดงค์แล้วก็พักอยู่ในป่า ที่บอกว่า ไม่ชอบพระ แทนที่เห็นพระแล้วเขาเรียกว่าเป็น เป็นทัศนานุตริยะก็คือการเห็นการเห็นอันยอดเยี่ยม ว่าการการเห็นสิ่งที่เป็นมงคล แต่นายพรานคนนี้กลับไม่ชอบนะ กลับมองว่าพระนี่เป็นสิ่งที่เป็นอัปมงคล ก็เลยยุยงให้ ให้สุนัขล่าเนื้อนี่ให้ไปรุมกัดพระ แล้วคราวนี้ก็เป็นยังไงพระก็ ขึ้นต้นไม้ พอหนีขึ้นต้นไม้ก็ให้หมามัน ไล่กัดพระ จับขึ้นไป จน จีวรพระร่วงลงมาแล้วก็คลุม คลุมตัวนายพรานเนี่ย สุนัขก็เห็นว่านึกว่าพระตกลงจากต้นไม้ ก็เลยลุมกัด ลุมกัดเจ้าของ พอกัดเสร็จก็เป็นยังไง แหงนหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็ยังเห็นพระอยู่ก็เลย ใจแล้วก็วิ่งเข้าป่าไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของ กรรมติดจรวดครั้งที่แล้ว ครั้งนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่จะ นำมาเล่าสู่ให้ฟัง ก็เป็นเรื่องของ นาย นายโคคาต ภาษาบาลีบอกว่าโคโคคาตนะหรือว่าถ้าภาษาไทยก็ประมาณว่าเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรเพชฌฆาตที่ ที่ฆ่าวัว อ่าฆ่าวัว ฆ่าวัวซึ่งก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้น ขึ้นใน พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ซึ่งก็ นายนายโคคาตคนนี้ก็ทำอาชีพ ทำอาชีพ ฆ่าวัว ฆ่าวัวชำแหละวัวเอาเนื้อเอาเนื้อมันมาขาย คือเกิดมาก็ทำอาชีพนี้เลย ทำอาชีพนี้เลยก็ทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น เป็นอาจินกรรมนะ ทำมา ห้าสิบห้าปี เรียกว่าทำมาครึ่งชีวิต ตั้งแต่ เรียกว่าตั้งแต่รู้จักความมาก็ทำอาชีพนี้เลยนะ ฆ่าวัวแล้วก็เอาเนื้อชำแหละเนื้อมันเอาเอาไปขายตลาด คราวนี้ก็มีอยู่วันหนึ่ง อยู่วันหนึ่งก็ พอฆ่ามาแล้วก็จะเก็บ จะเก็บเนื้อส่วนส่วนหนึ่งที่พอที่จะ เอามากินเนี่ยพอกลับบ้านมาที่จะได้เป็นอาหารมื้อเย็นเนี่ย ก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง ก็เอามาให้เอามาให้ภรรยา ภรรยาส่วนตัวเองก็อาบน้ำ แล้วก็ กำชับ กำชับภรรยาว่าให้ ให้เอาไป ไปทำอาหาร ฉันจะไปอาบน้ำ ก็ไปอาบน้ำ สบายใจ ในระหว่างที่ ไปอาบน้ำก็มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็จัดงานเลี้ยงกันนะเผอิญว่าคราวนี้ ขาดเนื้อ ก็เลยมาบ้านมาบ้านนาย นายที่ ทำอาชีพ ฆ่าวัวเนี่ย ก็เลยมาขอซื้อ ขอซื้อเนื้อจากภรรยา ภรรยาก็ บอกว่า ให้ไม่ได้เพราะว่าจะทำกับข้าวให้กับสามีนะ เพื่อนบ้านก็ไม่ยอมนะ ก็จะเอาให้ได้นะสุดท้ายก็เลยแย่ง แย่งจากภรรยาของนายที่ฆ่าวัวเนี่ยก็เอาไปหน้าตาเฉยเลยนะ ส่วนภรรยาก็ตะโกนร้องเรียกก็ไม่สนใจนะก็คือเอาไปเลย คราวนี้พอนายที่บุกนายโคคาดเนี่ย อาบน้ำเสร็จก็กลับเข้ามาบ้านก็ถามภรรยาว่าไหนอาหาร ไหนน่ะเนื้อเนื้อที่ฉันให้เธอไปทำกับข้าว ก็ไม่เจอนะก็ไม่มีภรรยาก็บอกว่าเพื่อนบ้านมาเอาไปแล้ว นายโคคาดก็เลยโอ้ย อารมณ์เสียนะเหมือนคนเหมือนเรากำลังหิวข้าวเนี่ยเราไม่มีข้าวกินเป็นยังไง มันก็อารมณ์เสียหน้ามืดโมโหนะก็หลากหลายอารมณ์นะเข้ามาในหัวของนาย โคคาด ก็เลย มันก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม <laughs> จะไปทำร้ายภรรยาตัวเองก็ไม่ได้สุดท้ายก็เลย ถือมีด มีดปลายแหลมนะถือมีดเข้าไปแล้วก็ไปที่หลังบ้าน ที่หลังบ้านเนี่ยก็จะมีคอกคอกวัวอยู่ จะฆ่าทั้งตัวก็ไม่ได้เพราะว่า เอามาแค่ส่วนหนึ่งนะเอามาพอพอกินนะ ก็เลย ทำยังไง ให้โยมป้าสันนิษฐานทำยังไง ตัดเนื้อตรงสะโพกเอาป้า แค่นภา ว่ายังไง <laughs> ตัดเนื้อตรงสะโพกใช่ไหมอ่านายโคคาดก็เลยง้างปาก ง้างปากวัวตัวนั้นอ่ะแม่วัวตัวนั้นอ่ะง้างปากมันแล้วก็ดึงลิ้นมันออกมา แล้วก็ ตัด ตัดลิ้นวัว พอตัดลิ้นวัวปุ๊บก็เอาไปให้เอาให้ไปให้ภรรยาไป เอาไปปิ้งเอาไปย่างนะส่วนแม่วัวเป็นยังไงมันก็โอ้ยร้องเลือดไหลออกจากปาก พอภรรยาไปทำกับข้าวเสร็จก็เอามาให้สามีกิน ในจังหวะที่สามีกำลังตัก เนื้อวัวไอ้ลิ้นวัว เอาเข้าปากในจังหวะที่เอาเข้าปากนะ ลิ้น ลิ้นของนายโคคาดนี้ก็ตกลงมาในชามข้าว แล้วก็ร้อง ร้องเหมือนที่วัวมันร้องทรมานอ่ะในในในธรรมบทท่านบอกว่าร้อง ร้องเหมือนวัวที่มันร้องเจ็บปวดทรมาน พอลูก พอลูกกับภรรยาเห็นก็กลัวตกใจกลัวนะเออกลัว เห็นเห็นสามีเห็นพ่อตัวเองนี่ ร้องทุกข์ทรมานเหมือนวัวที่มัน ร้องทุกข์ทรมาน สามีกับลูกก็ ภรรยากับลูกก็ กลัว ก็เลยบอกบอกให้ลูกเนี่ยหนีไปนะ หนีไป ลูกก็ ร้องห่มร้องไห้ยังคิดถึงพ่อแม่นะ สุดท้ายก็เลยหนีไปลูกชายนี่ก็เลยหนีไปที่เมืองตักกศิลา เมืองตักกศิลาก็ไป ส่วน อ่าส่วนนาย อ่านายโคคาตนี่ร้องร้องร้องเหมือนวัวเนี่ย ร้องจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจนสิ้นสิ้นใจสิ้นใจแล้วก็ พอสิ้นใจปุ๊บแล้วก็ดิ่งลงไปเลยนะ ท่านท่านบอกว่าดิ่งลงไปเลยไปที่ อเวจีนรกเลย ดิ่งลงไปเลย ส่วนลูกชาย ที่หนีไปเมือง เอ่อที่แม่บอกให้ลูกหนีเพราะว่าอะไรรู้ไหม อ่าเพราะว่ากลัวว่า กรรมอ่ะกรรมของพ่อมันจะส่งมาถึงลูกอ่า ที่จริงแล้วท่านบอกว่าวิบากกรรมหรือว่ากรรมเนี่ยมันเป็นของ เฉพาะตัวใช่ไหมอ่าใครทำกรรมใดก็รับผลกรรมนั้นมันไม่ได้สืบทอดกันทางสายเลือดใช่ไหม ไม่ใช่ว่า พ่อทำ พ่อทำกรรมแบบนี้ลูกก็ จะรับต่อจากพ่ออ๋อไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้น มันก็เป็นของใครของมันนะ แต่แม่แต่แม่คิดว่ากลัวลูกจะเป็นเหมือนพ่อกลัวจะได้รับต่อจากพ่อก็เลยให้ให้หนีไป ไกลๆ แต่ที่จริงมันเขาเรียกว่าท่านบอกว่ามันเป็น มันเป็นการดึงดูด ดึงดูดคนที่มีกรรมเหมือนกันให้มาอยู่ร่วมกันหรือว่าให้มาเกิดร่วมกันไม่ใช่ว่า พ่อชอบฆ่าวัว ลูกก็จะ อ่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคือมันจะเป็นดึงดูดดึงดึงดูดคนที่ วิบากกรรมคล้ายๆกันให้มาอยู่ร่วมกันให้มาเกิด ใกล้ๆกันอ่ะก็คือเรียกว่ากรรมกรรมเหมือนกันอ่ะอยู่ใกล้กัน คราวนี้ลูกก็เลยไปอยู่ที่เมืองตักกศิลาไปอาศัย ไปอาศัยอาจารย์คนหนึ่งที่ ทำเกี่ยวกับ จิวเวลรี่ว่าทำเครื่องเครื่องประดับ อาจารย์ก็เลยถ่ายทอด ถ่ายทอดวิชาให้ จน อ่าจน อ่านายคนเนี้ย ก็ทำเก่งนะเกี่ยวกับเครื่องประดับทองคำอะไรทุกอย่างเนี่ยโอ้ยสำเร็จวิชา พูดง่ายประมาณว่าผ่าน ผ่านการทดสอบผ่านการทดสอบของอาจารย์ละ อาจารย์ก็เลย ประทับใจแล้วก็พึงพอใจไว้ใจลูกศิษย์คนนี้ ก็เลยยกลูกสาวตัวเองให้ให้แต่งงานด้วยกันแล้วก็ กินอยู่ด้วยกันจนมีครอบครัว จนมีครอบครัว แล้วก็มีมีลูก มีลูก คราวนี้ลูกก็พอโตขึ้นก็ กลับจากเมือง ตักกศิลามาที่เมืองสาวัตถีซึ่งเป็นเมืองที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยประทับอยู่ท่านทง ท่านทรงปักหลัก วัดพระเชตวันอยู่ที่นั่น ลูกก็ได้เข้าวัดฟังธรรมจาก พระพุทธเจ้า ฟังธรรมะก็เข้าใจในการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาคราวนี้ก็เลยนึก นึกถึงพ่อ พ่อที่ที่เป็นลูกชายของนายโคคาดเนี่ย ซึ่งนายโคคาดนี่ก็เป็นปู่แล้วนะเป็นปู่ของลูก ลูกนายช่างทองที่มาอยู่เมืองตากศิลาเนี่ย เพราะว่าพ่อกับแม่ก็เริ่มแก่ชราแล้ว ก็อยากจะให้พ่อแม่นี่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าใจเข้าใจในการใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตที่เหลืออยู่ อยากจะ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อยากจะให้พ่อแม่นี่ รู้จักการทำทานรักษาศีลก็เลยพานายช่างทอง ที่เมืองตักกศิลานี่มา ฟังธรรม มารักษาศีลแล้วก็มาฟังธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้เข้าใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เลย ให้โอวาทสั้นๆก็ประมาณว่าท่าน นายช่างทองนะท่านพูดถึงนายช่างทองนะท่านก็เป็นเหมือนกับ ใบไม้ ใบไม้เหลือง ก็คือใบไม้ที่มันกำลังจะร่วงมันจะหลุดจากขั้วแล้ว คือก็คือหมายความว่าชีวิตของ นายช่างทองนี่ก็มันใกล้จะหมดละ พญามัจจุราชหรือว่าความตายนี่คือใกล้เข้ามาแล้ว ท่าน มี อะไรเป็นที่พึ่ง เจ้าก็ถามนายช่างทองว่าท่านมีอะไรเป็นที่พึ่งหลับตาลงแล้วยัง นึกถึงบุญนึกถึงกุศล นึกถึงออกไหมเพราะว่า ภพชาติเบื้องหน้าชาติต่อไปเนี่ยที่เราจะดำเนินทางไปเนี่ย มันต้องใช้บุญก็คือว่าให้ ให้นายช่างทองเนี่ยอยู่ในบุญกุศลให้นึกถึงบุญ อยู่ในบุญให้มากๆทำทั้งสามอย่างนะกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ นายช่องนายช่างทอง พอได้ฟังธรรมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยด้วยบุญเก่าที่ยังมีอยู่แล้วก็ด้วย บารมีของพระพุทธเจ้านายช่างทองก็เลยได้บรรลุบรรลุธรรม บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน จากนั้นพอวันรุ่งขึ้นก็ นิมนต์พระพุทธเจ้าไป รับบาตรแล้วท่านก็แสดงธรรมอีกครั้งหนึ่งให้กับนายช่างทองเนี่ย นายช่างทองพอได้ ฟังอีกครั้งหนึ่งก็เลยบรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ซึ่งก็เป็นเป็นพระอริยบุคคลก็คือจะไม่มาเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานใน เขาเรียกว่าอะไรอบายภูมิอีกแล้ว ก็คือถือว่าหลุดพ้นจาก หลุดพ้นจากอบายภูมิแล้วก็คือ แต่สุคติเป็นเป็นที่ไปแล้ว นี่ก็เป็นเป็นเรื่องราว คร่าวๆสั้นๆเกี่ยวกับ กรรมติดจรวด กรรมติดจรวดที่ ทำแล้วมันส่งผลทันทีเป็นกรรมที่ ทำแล้วเห็นผลทันตา สำหรับวันนี้หลวงพี่ก็ ขออนุโมทนาบุญกับ ป้าโยมพี่ท่านอีกครั้งนะ เราตั้งใจกรวดน้ำรับพรพระ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับ ญาติบุคคลอันเป็นที่รักกันต่อไปนะ ยะถาวริวหาปุราบริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัญชันตุสัมภโรโควินาศ วิวัญชันตุสัมภโลโควินา เตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุ ภวสัมพิติโยวิวัญชันตุสัมภโรโค เตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโก ธนาสิริสนิจังวนทาปัจจายโนจตารโร วันทันติอายุวันโนสุขัง ปารังรัตนาตยานุภาเว ทยเทจะสาตุวังกาโลกาพยาเวลาโสกาสัน ตวาเนกาอันตรายาภิเวนาสันตุอาเสสันตวัน ติทนังลาภัง สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวันที สันตวันสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัม กรังราคันตุสัมปเทวตาสัมปพุทธานุภาเว สัทธาสวันทิมภวันตุเตภวันตุสัมปมังคารังราคันตุสัม วันตาสัมปธรรมานุภาเวนัสันทาโสทิมภวันตุเตภวันตุสัมปมังคารังราคันตุสัม สัมปสังฆา นุภาเวนัสันทาโสทิภวันตุเต อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา สังโฆเมนาโถพระสงฆ์